ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาเสนอที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ อยู่ตำบลเขาแล้งนะครับอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรี เป็นที่ดินนาข้าวนะครับ อยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟ รอยัลคลับเขาแล้งนะครับนี่ครับสนามกอล์ฟอยู่ตรงภูเขาด้านนี้เลยนะครับ วิวภูเขาสวยๆนะครับ นี่ครับที่ดินของเราแปลงที่จะขายก็อยู่ตรงแปลงด้านหน้านี้เลยนะครับนี่ครับแนวเขตคันนาตรงด้านนี้นะครับ ไปสุดแนวเขต แนวคันนานะครับที่เราเห็นนะครับ แนวคันนาตรงด้านนี้ที่ชี้ปลายนิ้วนะครับ กว้างอยู่ประมาณสัก60 เมตรได้นะครับ แนวเขต ตรงด้านนี้นะครับ ติดคลองน้ำนะครับ ตรงนี้คือคลองน้ำส่งน้ำนะครับ ติดถนนสาธารณะด้วยนะครับ มองเห็นวิวภูเขาตรงวัดหนองหอยนะครับ บรรยากาศโดยล้อมรอบก็จะเป็นทุ่งนาข้าวนะครับ ช่วงนี้จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะ ยังไม่เขียวชอุ่มเท่าไหร่นะครับ ก็ บรรยากาศโดยรอบๆก็จะเห็นวิวภูเขาตรง เขาภูดินนี้ด้วยนะครับผม ที่ดินตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด4ไร่3งาน85ตารางวานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแปลงนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปแปลงให้ดูด้วยนะครับ4ไร่3งาน85ตารางวาจะเป็นแนวเขต แนวนี้ลึกเข้าไปด้านหลังสุดตรง ที่มีต้นกล้วยนะครับ ลึกเข้าไปประมาณสัก200 เมตรได้นะครับ ด้านหน้าแปลงก็จะเป็นรูป เว้าโค้งด้านนี้จะเป็นแนวใหญ่หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปแปลงให้ด้วย ก็จะมีคลอง รับน้ำด้านหน้าแปลงด้วยนะครับเผื่อท่านที่ต้องการที่จะไว้ปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับทำสวนเกษตรแบบบรรยากาศวิวภูเขานะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาก็ต่อจากเพื่อนบ้านนะครับ ประมาณสัก 20 เมตรได้นะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงด้านนี้ทางเข้านะครับ เส้นทางก็จะเข้าออกสะดวกอยู่นะครับ อยู่ในเขตชุมชนแล้วนะครับ ใกล้กับอบตนะครับ ก็จะมีบ้านหลังใหญ่ที่ปลูกอยู่ตรง ทางเข้าตรงสนามกอล์ฟนะครับ ที่ดินตรงนี้ก็ห่างจากตัวเมืองราชบุรีประมาณสัก 12 กิโลได้นะครับ อยู่ ห่างจากอบต เขาแล้งประมาณสัก 800-900 เมตรได้นะครับ ก็เข้ามาไม่ไกลนะครับ ถนนหลักด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่ดินโฉนด4ไร่3งาน85ตารางวาตรงนี้นะครับ ตั้งราคาขายอยู่ที่ไร่ละ 500,000 บาทนะครับ นี่ครับ แนวขอบเขตนาเราก็ลึกเข้าไป200 เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูโดยรอบๆแปลงนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ สามารถขุด เป็นโคกหนองนานะครับ ปลูก บ้านทำสวนเกษตรนะครับ ก็เป็นชุมชน ไม่เปี่ยวนะครับ อยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟด้วยนะครับ ด้านแปลงสุดแปลงก็จะเป็นแนวต้นกล้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ที่ปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ มีคลอง ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแนวแคบอยู่นะครับ นี่ครับ ประมาณสัก 25 เมตรได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรสอบถามกับเราได้นะครับ ที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 นะครับ ที่ดินโฉนดครุฑแดง อยู่ตำบลเขาแล้งนะครับอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ ผมติดถนนสาธารณะนะครับ เดี๋ยวเราแจ้งทิศทางนะครับ ที่ดินของเราถ้าเกิดหน้าแปลงด้านนี้นะครับ ด้านที่มีบ้านเนี่ยครับ ด้านนี้คือทิศตะวันออกนะครับ ด้านติดถนนสาธารณะนะครับ ด้านข้างที่เข้ามาจาก ด้านนี้จะเป็นทิศใต้นะครับ เข้ามาจากทาง ถนนที่ผ่านหน้าสนามกอล์ฟนะครับ ด้านนี้เข้ามาทางทิศตะวันตกนะครับ ถนนของเรา มีเพื่อนบ้านตาม ทางเข้ามานะครับ ส่วนด้าน ท้ายแปลงนะครับ ด้านท้ายแปลงที่เป็น แนวต้นกล้วยนี่ครับ ด้านนี้จะเป็นทิศเหนือนะครับผม ท่านใดนะครับ สนใจที่ดินโฉนดนาข้าวอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ แปลงนี้ ก็โทรมาสอบถามกับเราได้นะครับที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับผม ครับท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับ สวัสดีครับผม